สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับอยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราอีกเช่นเคยครับ วันนี้ตอนเช้าๆครับตื่นเช้าๆมา ก็จะพาท่านผู้ชมไปรับจ้างดำนาด้วยกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้แปลงนาของเราที่เรารับจ้างอยู่ไกลบ้านเราพอสมควรครับ ต้องตื่นแต่เช้าครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าแปลงนาของเราจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ที่นาจะเป็นอย่างไรบ้างครับ เรายังไม่ได้ดูที่หมายเลยนะครับ ที่หมายของเราก็อยู่ไกลจากบ้านเราประมาณ หกเจ็ด กิโลเมตรครับท่านผู้ชมครับ เราก็ต้องใช้ทางลัดครับ ของอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาพื้นที่ส่วนนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสวนยางครับท่านผู้ชมครับนี่ครับดูสวนยางครับ เป็นสวนยางพารากันเยอะเลยนะครับ นั่นครับกำลังกรีดยางกันอยู่ครับ ตื่นเช้าๆมาบางส่วนก็มากรีดยางครับที่มีสวนยางครับ ส่วนผมตื่นเช้าๆมาก็ รีบเอากล้าพันธุ์ขึ้นรถ แล้วก็รีบมารับจ้างดำนาครับ เพื่อจะให้ทันเวลาครับ นี่ครับสวนยางเยอะครับอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาครับ ก็เป็นอำเภอหนึ่งครับที่มีสวนยางเยอะที่สุดในจังหวัดพะเยาครับ อำเภอภูซางจังหวัดพะเยามีสวนยางเยอะมากครับสวนยางพาราเยอะมากครับ แล้วก็จังหวัดพะเยาเป็นจังหวัดหนึ่งครับ ที่มียางพาราเยอะที่สุดในภาคเหนือครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเราก็มาถึง แปลงนาของลูกค้าแล้วนะครับ นี่ครับแปลงนาของลูกค้าที่เราจะปักดำในวันนี้ครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ลงไปสำรวจดูพื้นที่ครับก็ไถเทือกได้ดีครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศเช้าๆวันนี้ครับนี่ครับดูตอนเช้าๆครับ เหมือนหมอกจะตกฝนจะตกครับท่านผู้ชม นี่ดูกล้าฟันของเราครับ กล้าฟันของเราที่ได้เตรียมมาให้ลูกค้าครับ ครับเราไปดูแปลงนาของลูกค้าครับคุณพ่อก็กำลังปักดำกันอยู่ครับ นะครับแปลงนาของลูกค้าก็แปลงไม่ใหญ่ครับท่านผู้ชมครับ แปลงเล็กๆแบบนี้ เราก็บริการปลูกให้ครับปักดำให้เพาะกล้าให้มาปลูกให้ครับ รู้สึกว่าจะเป็น แปลงข้าวโพดมาก่อนครับ ที่นาแปลงนี้ครับ ปลูกข้าวโพดแล้วก็มาไถมาเทือก ปลูกนาต่อครับ ปลูกข้าวต่อครับ อันนี้ก็มาแปลงใหม่ครับ รถดำนาของเราก็เป็นของยี่ห้อคูโบต้ารุ่น เอส พี ดับเบิลยู สี่แปด ซี Plus ครับท่านผู้ชม ก็เป็นรถดำนาแบบเดินตามแบบสี่แถว นี่ค่อยๆไปแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ดูพื้นนาแปลงนี้ก็ ปลูกสบายอยู่นะครับ นาไม่ติดลมครับ พื้นที่ข้างล่างแข็งอยู่ครับ ก็อยู่ที่คนไถคนเทือกด้วยนะครับ ถ้าคนไถคนเทือกคนปั่นลึกครับยุ่งนะครับ ถ้าไปเจอเจ้าของรถที่ ปั่นลงลึกๆนะครับ รถดำนาของเรา ก็จะจมได้ครับ จมแล้วก็ติดลมได้นะครับ ดูเท้าคนปักดำครับ ก็ถือว่าไม่ลึกเกินไปนะครับ ถ้าลึกกว่านี้ก็จะ ปักดำยากครับ ท่านผู้ชมครับเราก็ปลูกมาได้ สี่แปลงเล็กๆห้าแปลงเล็กๆแล้วนะครับ ก็เหลืออีกตั้งเยอะนะครับ แล้วผมก็จะ เปลี่ยน ขับบ้างครับ นะครับลักษณะของรถก็เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับใส่ก้าฟันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปปักดำพร้อมกันเลยครับท่านผู้ชมครับ ก็ถือว่าปักดำง่ายครับ เจ้าของนาเทือกไว้หลายวันครับ อ่าครับไปลุยกันต่อเลยนะครับ นะครับถ้าถ่ายเทือกดีก็จะลงแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ สี่แถวสี่แถวไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ปักดำง่ายครับ รถก็ไม่ติดลมนะครับ สำหรับกล้าข้าวของลูกค้ารายนี้ เป็นพันธุ์ข้าวกขหกครับท่านผู้ชม อายุได้สิบห้าวันเราก็มาปักดำให้แล้วนะครับ ข้าวกขหก ของลูกค้าซื้อมาเป็นข้าว ใส่ถุงมาเลยครับถุงพิเศษเลยนะครับ ก็ถุงละยี่สิบห้ากิโลกรัมนะครับลูกค้ามาให้เราเพาะ แล้วก็เราปลูกให้แบบนี้ครับ อายุสิบห้าวันครับ สิบห้าวันเราก็พร้อมปลูกเลยนะครับ สิบห้าวันนี้เขาก็มีความยาวเกินยี่สิบเซนติเมตรแล้วครับ ผมก็ต้องมาตัดปลายก่อนล่วงหน้าจะมาปลูกสองวันครับ เมื่อเราตัดปลายพันธุ์กล้าข้าวก่อนสองวันครับก็จะทำให้ต้นกล้าข้าวมีความแข็ง แล้วก็เราก็จะปักดำได้ง่ายครับ ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ที่พาท่านผู้ชมมาช่วยกันดำนา ในแปลงนาของลูกค้าที่เรารับจ้างเพาะกล้าให้ดำนาให้ ซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอภูซางจังหวัดพะเยาครับ ที่นาก็เป็นแปลงเล็กๆแบบนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับอยู่ติดดอยอยู่ติดภูเขาครับ ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ